คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีเปิดดูประวัติวิดีโอใน Facebook นะคะ วิดีโอไหนที่เรารับชมแล้วสามารถตรวจเช็คได้ที่ประวัติการดูนะคะ บางทีนะคะอาจจะดูละครไว้นะคะ พักหน้าจอไว้นะคะ แต่เข้าไปดูแล้วไม่เจอแล้วนะคะ เราสามารถมาเช็คที่ประวัติการดูตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้เข้าเช็คยังไง เข้าเช็คตรงไหนตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Samsung ให้เราแตะเข้าไปที่แอป Facebook นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่เส้นสามเส้นมุมบนนะคะ แล้วแตะไปที่คำว่าวิดีโอด้านล่างนะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่รูปโปรไฟล์ด้านบนตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ ให้เราแตะไปที่คำว่าประวัติตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติการรับชมวิดีโอต่างๆใน Facebook ของเรานะคะ ถ้าเราต้องการชมย้อนหลังนะคะ ว่าวิดีโอที่เราดูไว้นะคะ เป็นวิดีโออะไรละครเรื่องไหนนะคะ ก็ให้เราแตะเข้าไปแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราสามารถดูย้อนหลังได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอที่เรารับชมไว้นะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ทั้งหมดนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ